สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กค่ะนะคะ วันนี้ป้าโมนาก็ตั้งแต่ทำคลิปที่แล้วนะคะ ป้าโมนาก็เสริมต่ออีกนิดนึงนะคะ อันนี้สำหรับตัวเองนะ สำหรับตัวเองแต่ก็เป็นขอเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นแรงพลังและก็เป็นแรงผลักดันในความคิดนะคะ ในความคิดแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดกันว่าคุณคิดอย่างไร แล้วป้าโมนาเป็นอยู่ตอนนี้คิดอย่างไรนะคะเนาะเอาพูดเลยค่ะ ป้าโมนาไม่อ้อมไป ทางลำบากนะคะ ป้าโมนาพูดมาทางตรงๆนี่แหละเนาะ คำว่าเมียเช่าฝรั่งนะคะ เมียเช่าฝรั่งก็คือ เราเป็นเมียเขา เวลา เราคิดว่าเราเป็นเมียเขานะคะเนาะเวลาเราเข้ามาหาเราที่เมืองไทยเขาให้เงินเรา เราก็คือเมียนะคะเนาะ เราก็คือเมียแต่การให้ทุกเดือนทุกเดือนมันก็เป็นเหมือนเมียเช่าเนาะเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้มีเอกสารทะเบียนสมรสอะไร เราก็เลยใช้คำนามว่าเราเป็นแค่เมียเช่านะคะ สมัยแต่ก่อนคำว่าเมียเช่าฝรั่งนี่มันเป็นอะไรที่ทุกคนหลายๆคนดูถูกเนาะดูถูกว่าก็แค่เมียเช่าฝรั่งนะคะ แต่สมัยนี้ คำว่าเมียเช่าฝรั่ง เขาไม่ค่อย จะสนใจสักเท่าไหร่นะ ไม่สนใจเลยดีกว่าสำหรับในความคิดของตัวเอง เขามาทุกเดือนเขาให้เราทุกเดือน เราก็คือเมียเขาแต่ถ้าเวลาเขาไปแล้วเขาไปให้คนอื่น คนอื่นก็ต้องคิดแบบเรานะคะ ก็ต้องคิดแบบเรา เพราะว่า ถ้าเรายังไม่ใช่ตัวจริงๆของเขานะคะ ไม่แตกต่างอะไรจากที่ว่าป้าโมนาในความหมาย ปัจจุบันนี้11 ปี 33 12 ปีเนาะ11 ปีนะคะ11 ปีเต็มๆนะคะ ป้าโมนาเคยเป็นเมียฝรั่ง เคยเป็นเมียฝรั่งมา8 ปี8 ปี 9 เดือนกว่าๆ ทำไมถึงพูดคำนี้ ก็คือ วันนี้วันที่ป้าโมนาทำคลิปอันวันนี้เป็นวันเสียชีวิต ของอดีตสามีป้าโมนา นั่นแหละ ป้าโมนาเลยกล้าพูดว่าป้าโมนาเป็นเมียฝรั่งเต็มปากเต็มคำว่าฉันคือเมีย เพราะว่าเขาเป็นคนพาเรามาจากประเทศไทย แล้วมาอยู่กินฉันสามีภรรยา8 ปี 9 เดือน แต่เราก็ต้องแยกจากกัน เพราะเบื้องบนเขากำหนดมาว่าเราต้องอยู่กันแค่นั้นนะคะ เนาะ นั่นคือคำว่าเมียฝรั่งในความหมายของป้าโมนา แต่ก่อนที่ป้าโมนาจะมาอยู่ต่างประเทศ ก่อน 9 ปี 8 เดือน ก่อน 9 ปี 8 เดือน ก็คือเมียเช่าเหมือนกันนะคะ ป้าโมนาก็เคยเป็นเมียเช่าเหมือนกัน เมียเช่าฝรั่งก็คือของประเทศอะไรเงี้ยนะ ก็พูดมา ก็คือเหมือนถ้าเขาให้เงินเราก็คือเมียเช่าอะเนาะ เพราะว่าเขาไม่ได้จดทะเบียนสมรส เขาให้ นั่นแหละที่เขาพูดว่าให้ด้วยความเสน่หาเนาะ ที่เขาให้เงินนะคะ โอเคค่ะ ผ่านจากอดีตมาปัจจุบัน ทำไมป้าโมนายังใช้คำว่าเมียเช่ากับตัวเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้ป้าโมนาอยู่กับลุงอะ เราก็ยังไม่ได้แต่งกันนะคะ ยังไม่ได้แต่งกัน แต่เขาแค่ขอเราแต่งงานนะคะ แต่เรายังไม่ถึงขนาดว่าได้จดทะเบียนสมรสอะไรกันก็แล้วแต่เนาะ การขอของลุงก็เป็นขอแบบเรียบๆ ขอแบบง่ายๆนะคะ คุกเข่า โอ้ ไม่เคยมีใครคุกเข่านะ ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ วันนั้นเนาะ วันที่คุกเข่าขอแต่งงานนะคะ พอคุกเข่าขอแต่งงาน เราก็พูดแล้วก็พูดอีกเนาะ บางคนอาจจะยังไม่ได้ยินหรือว่ายังไม่ได้ฟังในที่วันที่ลุงขอแต่งงานกับป้าโมนา เพราะว่าบางครั้งป้าโมนาอาจจะทำหน้าปกที่แบบว่าไม่ตื่นเต้นไม่เร้าใจนะคะ แต่เพียงแต่ว่าเนื้อหาข้างในวิดีโอของป้าโมนาก็คือลุงเขาคุกเข่าขอแต่งงาน แล้วเขาขอป้าโมนาแต่งงานก็คือวันที่ 10 เดือน 10 นะคะ ก็คือเดือนที่ผ่านมา หลังจากนั้นมาป้าโมนาก็กระเซ้าเย้าแหย่ เพราะว่าทุกคนพอขอแล้วก็จะรู้ว่าอยากจะรู้ว่าวันแต่งเมื่อไหร่อะไรยังไงนะคะ ป้าโมนาก็ว่า เราก็โตเป็นผู้ใหญ่พอแล้ว ถามว่าอยากแต่ง อยากจัดพิธีอะไรไหม ก็ไม่ได้อยากจัดนะคะ เพียงแต่ว่าอยากแค่มีกระดาษ มีกระดาษยืนยัน คำว่ากระดาษของป้าโมนาในที่นี้ที่อยู่ต่างประเทศ ก็คือทะเบียนสมรสนะคะ อยากมีตรงนั้นอยู่ในมือของเรา ถ้ามีตรงนั้นอยู่ในมือของเรา เราก็ยังกล้าพูดได้เต็มปากว่าเขาคือผัวเรานะคะ ก็เขาคือผัวเรา แต่ตอนนี้เราก็เหมือนแค่คู่รักนะคะ คู่รักกันเฉยๆ แฟนกันเฉยๆ แต่แฟนกันในต่างประเทศมันก็มีกฎหมายที่แตกต่างจากประเทศไทยนะคะ แฟนกันในต่างประเทศพอเราย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านเขาเกิน 2 ปีนะคะ ตามที่ลุงพูดนะ แต่ถามว่าเราแค่ฟังนะคะ ถามว่า ถามว่าจะเชื่อ 100% ไหม ไม่เชื่อนะคะ ถึงแม้อยู่ด้วยกันก็ไม่เชื่อนะคะ ไม่เชื่อคำคำนั้นเนาะ คือลุงก็เคยพูดกับป้าโมนานะคะ ว่าถ้าเราอยู่เกิน 2 ปี คือเราก็เหมือนว่า กฎหมายเขาก็เหมือนว่าหนึ่งการันตีเรามาหน่อยนึงแล้วว่าเราอยู่กินกันฉันสามีฉัน แต่โมนาคือบอกตรงไม่ได้รู้แน่ชัด แต่เราก็อย่าเชื่ออะไรมากที่เรายังมองไม่เห็นและมันไม่ได้เกิดขึ้นกับเรา ก็คือลิ้นคนเราไม่มีกระดูกนะคะ ป้าโมนาไม่อยากบอกว่าให้เชื่อผู้ชายนะคะ ไม่อยากบอกให้เชื่อผู้ชาย แต่ทุกวันนี้ที่อยู่ได้ เพราะว่าเราอยู่ด้วยขาของเราเอง ด้วยลำแข้งของเราเองหนึ่ง เพราะว่าป้าโมนาอยู่ทุกวันนี้ที่พูดคำว่าเมียเช่า ก็พูดแล้วก็พูดอีกคำว่าเมียเช่าอ่ะก็มีหลากหลายนะคะ อย่างที่ป้าโมนาเคยพูดมาเนาะ เมียเช่าพอเราอยู่ด้วยกันนานๆ เราอาจจะเป็นเมียตัวจริงก็ได้นะคะ บางทีไม่ต้องอยู่นานก็เป็นเมียตัวจริง แต่สำหรับป้าโมนา ณ ตอนนี้ก็คือเราอ่ะเป็นคนเช่าเขานะคะ ไม่ใช่เขาเช่าเรานะ ถ้าเขาเช่าเราคือเขาต้องจ่ายให้เรา แต่ทุกวันนี้ป้าโมนาจ่ายให้เขา แต่ฟังนะคะ มันไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรง จากเดิม ป้าโมนาก็ยังกราบขอบคุณลุงเสมอว่า แต่ก่อนถ้าป้าโมนาอยู่คนเดียวนะคะ ถ้าป้าโมนาอยู่คนเดียวอยู่อพาร์ตเมนต์ ป้าโมนาต้องจ่ายเงินหลักหมื่นนะคะ ต่อเดือน หลักหมื่นต่อเดือน เพราะว่าค่าเช่านี่ก็ 6,000 7,000 แล้วนะคะสำหรับที่ป้าโมนาเคยอยู่อพาร์ตเมนต์ แต่พอเวลาลุงเรามาอยู่กับลุง หนึ่ง เราได้คนรู้ใจ สอง เราได้คนที่เดินไปไหนมาไหนกับเรา สาม ยิ่งเราอยู่ด้วยกันทุกวันทุกวัน ความผูกพันของเรากับลุง มันก็จะแน่นขึ้น สี่ เอกสารที่เราต้องการอยากได้สักวันหนึ่ง ถ้าเราทำตัวน่ารัก ถ้าเราทำตัวดี สักวันหนึ่ง น้ำหยดลงหิน ป้าโมนายังเชื่อว่าหินมันต้องกร่อนนะคะ หินมันต้องกร่อน นั่นแหละ ปัจจุบันนี้ป้าโมนาก็ช่วยค่าอาหารลุงทุกอย่างนะคะ ค่าอาหารลุง ค่าอาหารที่กินกันในบ้านเนี่ยเราเป็นคนจ่าย ก็จ่ายเดือนนึงก็ประมาณป้าโมนาแม็กซิมัมไว้ประมาณเดือนละ 4,000 4,000 4,000 นี่ไม่ใช่ว่าเราเดือน 4,000 นี่ 4,000 ก็ประมาณคูณ 5 เอานะคะ พี่น้องเนาะ แต่ไม่ใช่ว่า 4,000 นี่เราจะกินหมดนะคะ บางทีเราซื้อมาอาหารมา มันเป็นอาหารที่บางทีเราซื้อแบบลดราคาชุดใหญ่อะไรเงี้ย เราซื้อมาห้าหกชิ้นอะเรากินเราก็ไม่ได้หมดแค่เดือนนี้ เราก็หมดเดือนหน้า แต่แม็กซิมัมต่อเดือนอะประมาณ 4,000 นะคะ นั่นแหละประมาณ 4,000 ถึง 5,000 อ่ะป้าโมนาให้เลย สัปดาห์ละ 1,000 อ่ะ ให้สัปดาห์ละ 1,000 แต่มันกินไม่หมดหรอกนะคะ ส่วนมากเวลาไปซื้อแต่ละครั้ง บางทีก็แค่300 400นะคะ พูดให้มันไม่ได้บอกว่าโอเวอร์แต่เราทำ maximum ไว้ เราจะได้รู้ว่าค่าใช้จ่ายเราเท่าไหร่ ว่าเราพูดไว้ว่า 3-4 พันนะ ค่าอาหาร 3-4 พัน แต่บางทีกินไม่ถึงประมาณแค่ 3,000 หรือว่า 2,500 เงี้ย เราก็จะได้สบายใจ คือในส่วนนั้นว่าเป็นค่าใช้จ่ายนะคะเนาะนั่นแหละที่ป้าโมนามาบอกว่าเมียเช่าก็เป็นแบบนี้แหละ คือเราอะเช่าเขานะคะ ตอนนี้ไม่ใช่เขาเช่าเราเนาะตราบใดก็แล้วแต่ที่ป้าโมนายังไม่มีทะเบียนสมรส หรือว่าในอนาคตถ้าจะมี ถ้าป้าโมนาได้เป็น สะใภ้ตัวจริงของบ้านนี้ ก็ยินดีกับตัวเองว่าตัวเอง ทำได้ แต่ถ้าเขาไม่เลือกเรา เราก็จงรู้ไว้ว่าทุกวันนี้ เราอะไม่ เขาเรียกว่าอะไร เราไม่ได้กินเราไม่ได้เสียเปรียบอะไรมากนะคะ เพราะว่าส่วนมากนะคะ คำว่าป้าโมนาบอกว่าไม่ได้เสียเปรียบอะไรมาก เพราะว่าส่วนมากหนึ่งทำอาหารลุงก็จะเป็นคนทำซะส่วนมากสองบ้านเช่าบ้านนี้ก็เป็นบ้านของเขานะคะ บ้านนี้ก็เป็นบ้านของเขา เวลาเทพื้นทำพื้นใหม่ก็เป็นเงินเขาจ่ายโรงจอดรถที่ทำใหม่ก็เป็นเงินของเขาจ่าย เราไม่เสียใจถ้าวันหนึ่งวันใดเขาไม่เลือกเรา เพราะว่าเรา ช่วยเขาเท่าที่เราช่วยได้นะคะ ป้าโมนาไม่เสียใจในวันข้างหน้า ถ้าลุงเขาจะไม่เลือกเรา แต่อันนั้นมันก็ขึ้นอยู่ที่อนาคตเนาะโอเคค่ะ วันนี้ก็ป้าโมนาสรุปแล้วรวมๆก็คือคำว่าเมียเช่าของป้าโมนาในณขณะนี้ในชีวิตตัวเองก็คือเราอะเช่าเขา เพราะว่าเราอะอยู่กับเขาไม่ใช่ว่า เขาเช่าเรานะคะ เราอะเช่าเขา เพราะว่าเราอยู่กับเขาเราจ่ายกับเขาแต่เขาก็จ่ายนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่จ่ายนะคะ ลุงก็น่ารักนะคะ นั่นแหละก็ขอให้อนาคต ดีๆ และก็ขอให้เขา รักเรามากขึ้น ขอให้เราสมปรารถนา แต่ก็ให้ทำใจเอาไว้ด้วย เพราะว่าตัวเราเองก็ไม่ได้ทำหน้าที่ไม่ได้ทำหน้าที่ที่ดีที่สุดสำหรับตัวโมนาเองนะ อย่างที่โมนาบอกกับข้าวก็ไม่ทำอะไรก็ไม่ทำทำแต่งานนะคะป้าโมนาทำแต่งานงานของตัวเอง งานของตัวเองนั่นก็คือค่าใช้จ่ายของตัวเองเนาะไม่ว่ากันนะคะ ถ้าวันหนึ่งวันใดเขาไม่เลือกเราโอเคค่ะ วันนี้ทำใจไว้ก่อน จะได้ไม่อกหักทีหลังเนาะสวัสดีนะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนมีพลังที่เข้มแข็งนะคะ ขอให้ทุกคนเจอเนื้อคู่ที่เป็นเนื้อคู่ตัวจริง และขอให้ทุกคนเป็นเมียตัวจริงของคุณสามีฝรั่งนะคะ และขอให้ทำตัวน่ารักน่ารักนะป้าโมนาก็พยายามทำตัวน่ารักให้ถึงมากที่สุดแล้วนะคะ พยายามทำน่ารักมากที่สุดแล้ว แต่ ทุกวันนี้ ที่อยู่ก็ไม่ได้ลำบากก็เลยคิดว่าเราพออยู่ได้ แล้วก็หวังอนาคตจะได้เป็นเมียฝรั่ง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย